สวัสดีครับผม อยู่กับผมครับผม กับ อี เอ็กซ์
อี เอ็กซ์ ขับเวฟครับ
นี้เรามาหาเพื่อนนะครับผม อันนี้อันนี้เป็นเป็นเป็นลูกของเพื่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะมาทำส้มตำกันนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวดูวัตถุดิบก่อนครับ คือมะละกอต้นนี้เขาไม่ให้เด็ดนะครับผม ผมก็เลยจะมาตำเนี่ยใต้ต้นเนี่ยเดี๋ยวดูกัน นี่วัตถุดิบของเราครับ นี่ก็มีนี่ผักผักครับผัก เพิ่งไปเก็บมาเมื่อกี้เนาะ มีปลาลงปลาร้ามีหมูยออันหนึ่งครับ แล้วก็มีมะม่วงครับเดี๋ยวใส่ไปด้วย ส่วนมะละกออยู่ที่ต้นนะครับนี่ เขาไม่ให้เด็ดเราก็จะเอาคาต้นเลยครับเดี๋ยวปอกคาต้นเลยครับผมโอเค นี่ครับ บรรยากาศ บรรยากาศอะไรเดียสวน นะครับ มีเด็กๆเด็กๆลุมล้อมมาผมนี่ไง นี่ พอดีว่าจังหวะดีครับเมื่อคืนฝนตกครับผม ตกหนักมากโอเคเดี๋ยว เรามาปอกมะละกอเลยครับ ขออนุญาตปอกหมูกระเตียดครับผม นี่เลยครับ เราจะทำการปอกนะครับผม ปอกหมูกระเตียดนะครับผมนี่ครับ นี่เลยขาต้นเลยง่าย หันลุงก่อน หันลุงก่อน
ฮะ
หันลุงก่อน ยุคนี้ครับผมยุคเคอร์วิดครับ อ๋อไม่ใช่เคอร์นะ ยุคโควิดเนาะ เราต้องมาจัดกันอย่างนี้เลยนะครับ เศรษฐกิจแบบนี้ครับ เขาไม่ให้เด็ดนะครับผมมะละกอต้นนี้ผมก็เลย คาต้นเลย นี่ครับ ใช่ละ ให้ดูใกล้ๆนะครับ ตรงนี้เลย เอากันตรงนี้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปนะผม นี่เราได้ปอก ปอกเรียบร้อยแล้วนะครับผมยังติดอยู่ที่ต้นเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะล่างนะครับผมล่างนะครับผม แล้วก็จะซับครับ จะล้างนะครับผมจะสับเลยนะครับผมขออนุญาตล้างมีด ครับเดี๋ยวเราจะสับกันเลยนะครับ ขาต้นเลยนะครับ ดีนะครับที่หมูกระเตนมัน ต้นเตี้ยต้นต่ำนะครับผม นี่ครับ สับไปเลย ฝานตรงนี้เลยครับ คือหั่นเราจะหั่นคล้ายๆหั่น อะไรนะ เนื้อที่เขาเนี่ยขายอะครับ นี่ครับ เขาเรียกอะไรนะจำไม่ได้แล้ว เคบับครับผมหั่นเหมือนเคบับเลย นี่ครับ โอเคสับต่อ นี่ครับ ตำมะเมาะครับผม ครับ โอเคเดี๋ยว ขออนุญาตสับจากต้นก่อนนะครับ นี่ฮะ <coughs> เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โหเม็ดเม็ดเข้าด้วยโอเค เนี่ยเดี๋ยวเราไปตำกันเลยครับ ก็จะอยู่บนต้นประมาณนี้นะครับผม โอเค เรามีแครอทอันหนึ่งนะครับนี่ เดี๋ยวปอกแครอทนะครับ ขออนุญาตสับแป๊บนึง ขอสีสันหนะครับ สีสันนะครับผม โอเคเรียบร้อย อ่ะเดี๋ยวเรามาตำกันเลยครับ ตำกันเลยครับผม ครับ ละปลาห้าครับผม สีรสนิดนึงนัว นี่เราจะใส่ประมาณ สิบเม็ด สิบถึงสิบสองเม็ดนะครับผม ชาติอาจจะจัดจ้านนิดนึงนะครับ ฟังเสียงครับสถานครับ
มาเบียดหัดจ่ายนี่ไง
อืมทากะ มะเขือนะครับ มะเขือครับเก็บมาตะกี้นี่ครับ เก็บมานะครับผม นี่ ยังนี่ไปไหนแล้ว เห็นแวบๆ หายแกนละ ตอนนี้มันได้หายไปแล้วนะครับ ไม่เป็นไรนะครับไง ใส่ไปเลยนะครับ โชว์แวบ ถั่วฝักยาวครับ นี่ ล้างมาแล้วครับผม สดๆจากไร่เหมือนกันนะนี่ ไปลักเข้ามาครับโอ้ไม่ใช่ เอาที่สวนมาครับผม เดี๋ยวให้แปลนแปลนดูใกล้ๆนะครับ ซึ่งเราอยู่ใต้ต้นมะละกอนะครับ นี่นะครับ ให้ดูใกล้ๆ ใกล้ๆเลย นี่ดูหน้าตาก่อน มะเขือเทศนะครับ ใส่ลงไป สองลูกนะครับ นี่ มะนาวเลยครับมะนาวมะนาวเลย มะนาว มะนาวผมมีเม็ดนะผมไล่เม็ดเนาะ จัดไป ต่อไป ผงนัวครับ เราไม่ให้ดูนะครับว่าใส่เยอะอันนี้น้ำน้ำตาลนี่นี่ อ๋อนี่น้ำตาลครับน้ำตาล พอประมาณนะครับ ประมาณนี้ผงนัวนิดหน่อยหนึ่ง สองพอครับสองเอาสามสามนิดนึง ปลาร้ารสแซ่บ รสอร่อยนะครับผมนี่ครับจะวักลงไปเลยนี่ <laughs> ของล้ำไหน นี่ครับ ตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะครับ นี่ครับ ลงไป โจ เฮ้ย นะครับ อืม เป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ สีสันไม่ค่อยสะดุดตาสักเท่าไหร่นะครับ นี่มันเมล็ดมันเมล็ดมันเม็ดมันครับขวางครับ อ่ะเร็วให้ดูใกล้ๆใกล้ๆกันเลย นี่ครับ บรรยากาศ เนี่ยไก่ขันอยู่ โอเคต่อเลยครับ ผมที่คัดมาได้ก็คือนี่ครับหมูยอ ใส่ไปเลย สับลงไปเลยนะครับ สับลงไปสับลงไป สับลงไปเลยนะครับ ครับเรียบร้อย เดี๋ยวเราขออนุญาตชิมนะครับ ได้หรือเปล่า ไม่นี่ครับตาล โอเคครับ ลุยกันเลย นี่ครับ นี่ผัก ผักใส่ไปเลยครับผัก นี่ครับผม โอ้ย มะนาวนิดนึงก็ได้ โอเค เดี๋ยวลองดูครับ ได้ครับ จะจ้าครับนี่เด็ดเด็ด
ไป ยกนิ้วอ่ะเอ๊ะ ยกนิ้วให้ลุงทิศอ่ะ
อย่างส้มเนาะ
หืม ก็อืมจังมามา มาได้ไหม มาฮะ
ฮะ
อืม
นี่ครับส่งท้ายครับผมส่งท้ายครับส่งท้าย ส่งท้ายสักดอกหนึ่ง
มานะ
นี่ครับ
เดี๋ยวตามที่กินนะ มานะ ดอก ตามมาโตลงที่กิน
นี่ครับ ฝากกดติดตามครับผมแก้วอยากเอ้ย kpyyoutube ครับผมสวัสดีครับ